เดินตามผึ้งยังไม่เจอรังเลยครับผมเนี่ย รู้สึกว่าจะบินมาทางนี้แหละ แต่ต้องมุดหาครับผม มาดักดูตัว โอ้ ส่วนนี้ดอกไอ้นี่ครับผม ดอกตำลึง ดอกหญ้าสีขาวแต่เมื่อกี้เห็นตอมดอกตำลึงสองตัว บินมานี่แหละครับ ดอกตำลึงดอกตำลึง ขอให้เจอครับผม ตามยากมากผึ้งทุกวันนี้หายากครับผม เห็นบินมาตัวเดียวเองครับ ต้นปอหูปอกระสาก็น่าอยู่เลยนี่แต่ไม่อยู่ เห็นแม่ผึ้งอยู่ครับนี่นี่นี่ นี่ แม่ผึ้งตอมดอก สาบแรงครับผม นี่ครับ มาดักฝั่งนี้ครับ ลงดอกสาบแรงครับผมฝั่งนี้ บินมาแล้วหาไม่เจอครับเลยมาดักตัว นี่ครับ ดอกสาบแรง ลงเยอะอยู่เพื่อน ครับ แต่ฝั่งนี้ลงเยอะ รังผึ้งน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละครับ แต่ว่าก็อยู่แน่นอนแล้วครับเห็นบินมาแต่ว่ายังหารังไม่เจอเดี๋ยวจับจุดใหม่เพื่อน ดอกสาบแรงบานครับช่วงนี้ เริ่มบาน ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วผมปลายฝนต้นหนาวแล้ว เยอะเลยครับ ครับเพื่อนๆโอ้เห็นบินเข้าเป็นออกมุมนี้แหละครับ ช่องนี้แหละมาอีกละ แต่ยังไม่เห็นรังเพื่อน หาทางเข้าลกไปเลย โอ้เจอแล้วเพื่อนเจอแล้วนี่ไงนี่ไงดำๆ โอ้อยู่ในที่รกเลยครับ โอ้ จะเข้าไปเอายังไงล่ะทีนี้ มีแต่หนาม นี่ครับ เราไม่ค่อยโต ไปครับผม เดี๋ยวไปทำครบแล้วก็สางเข้าไปเลย ครับเพื่อนๆน้ำไม่น่าจะมีครับผม แต่ตัวอ่อนสวยครับผม โอ้น้ำ น้ำสนิมครับ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนี่ โอ้ เดี๋ยวสางอีกหน่อยครับผม โอ้ย ขอครับผม ตัดยาก เดี๋ยววางครบก่อน น้ำก็เยอะครับ โอ้น้ำ น้ำสนิมทั้งนั้น ต้องขออนุญาตนะครับ กลัวจะช้ำ โอเค อ่า เอาสวยอยู่ด้วย สวยงามอยู่ครับตัวอ่อน น้ำมีนิดนึงครับผมเดี๋ยวเคี้ยวกิน นี่ครับ น้ำนิดเดียว โซนนี้ไม่ค่อยมีน้ำครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงก่อนครับผม ครับ ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม อ๋อ ครับเพื่อนๆอีกหลังครับผม นี่ครับอืม ไม่รู้เป็นดีหรือยัง แต่เป็นทรงย้อยแล้วครับผม ไปครับขึ้นไปลุ้นกัน เดี๋ยวซ้ำครบก่อนครับ สางหนามขึ้นไปนี่ครับ หนามทั้งนั้นครับผม นี่แต่หนาม เดี๋ยวจุดครบก่อนครับผมต้องสางหนาม จุดครบก่อน ต้องสางหนามอีก จะได้อะไรไหมเนี่ย โอเคครับผม น้ำทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวฟันหนามก่อน โอ้ไฟลุก ฟันเครือฟันน้ำไปก่อนครับ โอ้ น้ำโคตรเหนียวเลย เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดกิ่งดีกว่า กรรไกรตัดกิ่งดีกว่า นี่ง่ายกว่าเยอะ เคลียร์น้ำก่อนครับ น้ำนี่สุดยอดเลยครับ ยาวเลย จะคุ้มสางน้ำไหมเนี่ย คุ้มไม่คุ้มก็ต้องคุ้มครับผม โอ้ น้ำทั้งนั้น โอ้โห คุ้มไม่คุ้มก็ต้องคุ้มละว่า เดี๋ยวหาทางไปก่อนครับ ผมดูน่าจะ เป็นรังสวยอยู่ครับ แต่จะพลาดไหมแค่นั้นเอง ช่วงนี้ยังแหยงครับเจอแต่ผึ้งใหม่ เดี๋ยวหาที่เหยียบก่อนครับ โอ้น้ำ สุดยอดเลยครับ ผมทุ่มหมดไปนี่ ดูแต่น้ำเว้ยช่วงนี้ รังที่ปล่อยไว้เขาก็เอาไปหมดแล้วครับ ก็เลยต้องหาใหม่ เจอผึ้งอ่อนจนแหยงหมดละ หนามทิ่ม พอได้อยู่เพื่อน หาถุงก่อน เออ มันจะถุงใหญ่ ขอครับผม ขอครับ อืม สวยเยอะ เกสรของผม นี่ครับดำปีเลยครับ เกสรดอก นี่ครับผม ดอกสาบแล้ง อ่ะ ลงไปครับผม อ่า สอนก่อนครับ เก็บมีด ไปครับลง ครับเพื่อนๆอีกรังหนึ่งครับผม น่าจะเป็นรังสวยพอดีเลยนะดูทรงแล้วนี่ ต้นงิ้วครับผม งามอยู่ครับ แต่ไม่รู้น้ำเป็นยังไง ไปลุ้นกันครับผมเดี๋ยวตีทอยขึ้นไป เสริมไปเสริมไป ทำครบก่อนครับผม เอาไอ้ตัวนี้ขึ้นเลยครับ หมดแดงเยอะหมดแดงเยอะรีบหน่อย ไม่น่าจะใช้ทอยแล้วแหละ แต่มดแดงเยอะมากเลย ไปเพื่อนๆไม่ได้ใช้ทอย ดึงหมวกลงก่อนครับ มดแดงเยอะ หัวน้ำไม่น่าจะ ได้ครับผมดูแล้ว จุดครบก่อน โอเค ติดดีๆก่อนครับ ไป ลุย ไฟลุก ไฟลุกไฟลุก ลมแรง โอ้เสียแล้วว่าเนี่ย สองรอบสามว่าเนี่ย โอ้ เสียแล้วจริงๆ แต่น้ำได้อยู่เพื่อน น้ำพอได้อยู่ ครบก่อน ครบก่อน ครับเพื่อน น้ำพอได้อยู่ครับ โอเค โอเคครับผมตัด เลือกตัด ลมแรงครับผม ใต้คอนเลย มีแต่จะขึ้นนั่งคอนครับลมแรง โอ้ เราไม่เอาลูกออกนะครับให้ขอย้ายแก่แล้ว แก่แล้วแก่แล้ว ให้ขอย้ายครับผม เริ่มที่สอนก่อน อืม ได้อยู่ครับ หาเสื้อออกก่อน เก็บเกสรก่อนครับ เกสร เพื่อนหย่อนลง เก็บมีดก่อนครับผมโอ้โหควันขโมงเลย เดี๋ยวดูมีดครับ ไปครับผมลง ไปก่อนเพื่อน นู่น ฟ้ามืดมาแล้วครับ ตกแล้วด้วยขาวโพลนเลยฝั่งนู้น ตกแรงเลยครับ ไปครับผมเหนื่อยเดินตามผึ้งไม่เจอเลยครับผม เจอผึ้งรังเท่ามิมนี่ โอ้ สุดยอดครับผม ไปครับขอบคุณเพื่อนทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ หนีฝนก่อนครับผม มืดมาเชียร์ ฝั่งนู้นก็ขาวโพลนเลยครับ